โอเคค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประกอบโต๊ะเคียงไม้ระแนงนะคะ แกะออกมาเราก็จะได้สินค้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในชุดก็จะประกอบไปด้วยมีน็อตมีอุปกรณ์แล้วก็ไขได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายนะคะ แล้วก็จะมีคู่มืออยู่ในนี้นะคะ เป็นคู่มือวิธีการประกอบ ก็เราไม่ต้องอ่านออกก็ได้นะคะ เราก็ดูตามภาพเอานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเจ้าน็อตเหล็กขนาด 3 เซนนะคะจำนวน 9 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีจุกยางนะคะ 4 ชิ้น แล้วก็จะมีที่ไข 1 อันนะคะ ไม้นะคะ เราก็จะดูกันง่ายๆนะคะ จะมีหน้าตาเหมือนกันเลย 4 ชิ้น อันที่มีไม้ยื่นๆมาอย่างนี้นะคะ 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวฝา 1 ชิ้น แล้วก็จะมีตัว ก้นของโต๊ะไม้นะคะ อีก 1 ชิ้นนะคะ วิธีการประกอบก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ประกอบทีละด้านนะคะ โดยให้เอาไม้ อันนี้ให้อยู่ด้านในนะคะ ตรงด้านนอกของทุกชิ้นนะคะ จะมีรู หน้าตาแบบนี้เนาะ ก็คือเอารูนี้มาให้ตรงกับรูนี้นะคะ แล้วก็เอาน็อตไขลงไปนะคะ
เดี๋ยวหนูถือค่ะให้
ถ้าสมมติว่าผู้หญิงสาวๆอยู่หอคนเดียวเราจะประกอบได้ไหมคะพี่อิง
ได้สิคะเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
<laughs>
โดนอะไรกันหรือเปล่า
ไม่เลย
นี่แล้วก็ไข
ทำกันได้อยู่แล้ว
อุปกรณ์มันมีครบไม่ต้องไปหมุนอะไรมากมายเนี่ย
เราไม่ต้องใช้ผู้ชายเราก็อยู่ได้เนาะ
ใช่
โอเค ไม่ต้องหมุนลงไปแน่นมากนะคะ เพราะว่าไม้มันเป็นไม้อัดเนื้ออ่อนเนาะ มันอาจจะทำให้ไม้แตกได้นะจ๊ะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ เอารูที่ มีอยู่ด้านนอกกล่องไว้ด้านนอก แล้วเราก็ เอามาใส่
มาต้องความไหม
แบบนึง
เจาะรูไหม
ใช่ เราต้องคว่ำ โอเค จริงๆอยู่คนเดียวก็ทำได้แต่อาจจะทำทุลักทุเลนิดนึงเนาะ ถ้าเรามี เพื่อนสาว ก็ให้มาช่วยจับได้ หรือถ้ามีเพื่อนผู้ชายนะคะ
ยืมมาอันเดียว
ก็ให้มันมาต่อให้ค่ะ ไม่ต้องต่อเอง จบ ไข่มากง่ายมากเลยนะจ๊ะ กรอบ2 นาทีก็เสร็จแล้วจริงๆ มาด้านสุดท้าย น่าจะง่ายสุด แต่ขอบอกว่าดูดีๆนะจ๊ะแม่คุณ ไอ้ไม้นี่ต้องอยู่ข้างล่างหมดนะจ๊ะ อย่าวางผิดนะจ๊ะ ไม่งั้นต้องรื้อทำใหม่เด้อ อ่ะ ก็คือดูง่ายดูขา ให้ขามันอยู่ข้างล่างด้วยกัน แค่นั้นแหละจบ ง่ายมากเลย ชีวิตนี้ต้องมีผู้ชายก็ทำได้ อ่ะ
จริงไหมเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็วางเจ้าแผ่นนี้ลงไปนะทุกคน จ้า เหลือสุดท้ายที่เราจะต้องประกอบก็คือ
ปิดจุก
ปิดจุกตรงนี้ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปอันนี้นะคะ คือส่วนของฝานะคะ เจ้ายางพวกนี้ก็จะทำให้มันกันกระแทกแล้วก็ล็อกอยู่กับ มุมสี่เหลี่ยมไม่เลื่อนไปมานะจ๊ะกดลงไปเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย เสร็จแล้วก็วาง
ใส่ของได้ด้วย
ใส่ของได้แบบนี้ เสร็จแล้วจ้าจบ